ก็เป็นตามธรรมดาเมื่อไม่เจอพระองค์ท่าน ถ้าไม่มีสื่อใดๆเป็นเครื่องเตือนใจ ให้นึกถึงพระองค์ท่านไม่ช้าก็จะลืม ลืมทั้งพระองค์ท่าน ลืมทั้งคำสอนด้วย แล้วบางทีก็ ลืมแม้กระทั่งว่า ครั้งหนึ่งมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยบังเกิดขึ้นในโลกนี้ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงสั่งให้ ทำอนุสรณ์สถานไว้ที่เราเรียกว่า สังเวชนียสถานมีสี่แห่งด้วยกัน คือ 1 สถานที่พระองค์ประสูติ 2 ก็สถานที่ที่พระองค์ตรัสรู้ 3 สถานที่ที่พระองค์ แสดงปฐมเทศนา และ 4 คือสถานที่ดับขันธปรินิพพาน ทั้งสี่แห่งนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงเน้นหนักหนาทีเดียวว่า สี่แห่งนี้แหละ ใครได้ไปถึงแล้วก็ ไปรำลึกถึงพระคุณของพระองค์ ได้บูชาพระองค์ ในที่สี่แห่งนี้แล้วก็ได้บุญเยอะ เพราะจะมีกำลังใจ ที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงธรรมะภายในตามพระองค์ ก็เป็นอันว่าปิดนรกเปิดสวรรค์ให้กับตัวเองได้ ถางทางให้ไปถึงพระนิพพานได้อีกต่างหากอีกด้วย นี่ก็เป็นหลักฐานที่ปรากฏอยู่ ในพระไตรปิฎก แต่ว่ามีสิ่งที่ต้องพูดกันในวันนี้ก็คือ ทั้ง ในเรื่องนี้ชาวพุทธรู้กันว่าสี่สถานสังเวชนียสถานสี่แห่งนี้ พระองค์ทรงบอกว่าสำคัญ แต่ว่าพวกเราที่เกิดในภายหลังนี้ อาจจะไม่ทราบ ว่า อาจจะไม่ได้เฉลียวใจคิด ว่าสถานที่ทั้งสี่แห่งนี้ ถ้าไม่ได้ทำหลักฐานเอาไว้อย่างจริงจังป่านนี้ สูญหายไปแล้วหาไม่เจอ เหมือนอะไร เหมือนแค่ อยุธยาของเราสุโขทัยของเรา วันนี้ สถานที่สำหรับตั้งพระบรมมหาราชวัง ของสุโขทัยก็ตาม ของ อยุธยาก็ตาม วันนี้ จะชี้ที่ลงไปจริงๆชี้ไม่ได้ละ เพราะว่า หลักฐานไม่ชัดเจน สลักหักพังไปจนหมด แต่ว่ายังเป็นโชคของชาวพุทธ ที่ว่า รุ่นโบราณทำเอาไว้ดี เช่นที่ สถานที่ประสูติคือสวนลุมพินีวัน มีหลักฐานที่ชัดเจนคือเสาหินของพระเจ้าอโศก ซึ่งทำเอาไว้เป็นหลักฐานเมื่อ ประมาณพ.ศ. 200 ถึง 300 ประมาณนั้น ถ้าพระเจ้าอโศกไม่ได้ทำเสาหินเอาไว้ วันนี้จะไม่มีใครทราบเลยว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติณที่ใด ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า พวกเราก็เป็นหนี้พระคุณของ พระเจ้าอโศกมหาราช เพราะถ้าไม่อย่างนั้น ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน เรื่องราวพุทธประวัติ ก็ เล่าต่อๆกันมาโดยไม่มีใครชี้สถานที่ได้ชัดเจน เดี๋ยวก็จะถูกมองเป็นว่าเป็นนิทานปรัมปราไป แต่ว่าด้วยความ เห็นการไกลของพระเจ้าอโศก พระองค์ท่านจึงได้สลัก เสาหิน ฝังเสาหินเอาไว้นี่เจ้าค่ะ ก็ดูให้ชัดเจนเอาไว้ ถ้าไม่มีเสาหินเสานี้นะ จบกันเลยชาวพุทธ พอพูดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดี๋ยวก็จะโดนแย้งว่า นิยายปรัมปรา หมดเลย เมื่อมองว่าพุทธประวัติเป็นนิยายปรัมปราแล้ว กำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมจะมีได้อย่างไรกันล่ะนะ เพียงแค่ สร้างเสาหินหลักนี้ขึ้นมานะ ก็ พระเจ้าอโศกก็ได้บุญมหาศาลแล้ว นี่หลักฐาน ก็ ไม่เฉพาะพระเจ้าอโศกหรอกที่ได้บุญเยอะ ในช่างทุกคนนะใครต่อใครที่ช่วยกันสร้าง เสาหินนี้ขึ้นมา ได้บุญใหญ่ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ท่านเหล่านี้เกิดกันไปอีกกี่ภพกี่ชาติ บุญที่สร้างหลักฐานพระพุทธศาสนา หลักฐานการประสูติเอาไว้นี่ บุญจะส่งผลให้ นั่นแหละ พระพุทธศาสนาไปเจริญรุ่งเรืองที่ไหนนะ บุคคลเหล่านั้นคงจะได้ ติดตามไป เกิดในแดนพระพุทธศาสนาในยุคนั้นๆเบื้องหน้า แล้วก็ โอกาสที่จะเข้าถึงธรรมก็มีเยอะขึ้น แต่แน่ๆเลย ผู้ที่ร่วมใจกันสร้างเสาหินอย่างนี้ ทันทีที่เขาละโลกนะ สวรรค์เป็นที่ไป เพราะว่ากว่าจะทำเสาหินนี้สำเร็จ สร้างหลักฐานนี้ได้สำเร็จนี่ คงไม่ใช่มาสลักหินกันป๊อกป๊อกป๊อกก็แค่วันครึ่งวันหรอกนะ แค่จะหา หินที่มีลักษณะพิเศษขึ้นมาได้เนื้อดี แล้วก็ยาวขนาดนี้ความจริงแล้วนะ ตรงยอดแต่เดิมถ้าจำไม่ผิด สลักเป็นรูปสิงห์ด้วยนะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าอโศกมหาราช แต่ว่าตอนนี้สิงห์ไม่เหลือนะ นี่ขนาดเป็นหินนะเนี่ย ก็เลยได้เป็นข้อคิดอยู่อย่างว่าสิ่งใดฟังให้ชัด ที่สำคัญ มีความจำเป็นจะต้องสร้างหลักฐานเอาไว้ เพื่อให้คนในภายภาคหน้ารับรู้รับทราบ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการ ประพฤติธรรมหรือประกอบคุณงามความดี สิ่งนั้นน่ะ ต้องสร้าง ใหญ่พอสมควร แข็งแรงพอสมควรทีเดียว ให้ทน ที่อยู่จะอยู่กันได้เป็นร้อยปีพันปี นี่ถ้าใช้ ปูน ใช้ซีเมนต์ ไม่เหลือ หรือใช้อะไรล่ะ <laughs> ใช้ไม้ ใช้ไม้ เอาเหอะ จะซุงกี่โอบก็ตามทีนะ ป่านนี้นะไม่เหลือละปลวกกินหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะทำให้เป็นหลักฐาน สิ่งนั้นต้องสร้างให้ใหญ่โต ให้แข็งแรง แล้วก็มีความโดดเด่นพอสมควรทีเดียว พระเจ้าอโศกก็ทรงคิดแล้วคิดอีกนะ จึงได้ใช้ หินนี้ <coughs> หินเนื้อดี สลักขึ้นมา มีตราสัญลักษณ์ของพระองค์เรียบร้อย แต่ขนาดนั้นผ่านไป 2,500 กว่าปี ก็ปรากฏว่า สิ่งไม่เหลือแล้ว ส่วนหนึ่งได้ผุได้กร่อนไปแล้ว ตรงนี้ก็เป็นข้อคิดเอาไว้ว่า จะทำหลักฐานของพระพุทธศาสนาในแต่ละยุคนะ เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มนะ ทำแล้วก็อยู่ไม่นาน นี่ดีว่าพระเจ้าอโศกนี่ทุ่มเททำกันสุดๆความจริงนะไม่ได้มีแต่เพียงเสาต้นนี้เพียงเสาเดียว ได้มีเสาบริวารอีกแต่ว่า ได้สลักหักพังไปแล้วเหลือครึ่งท่อนค่อนท่อนอะไรก็ไม่รู้ละ แต่ว่าที่สมบูรณ์ที่สุดคือเสาตรงนี้ ก็นี่เป็นข้อคิดข้อเตือนใจของพวกเราด้วย ชาวพุทธเพียงแค่มาเห็น เสานี้ เกิดความมั่นใจว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรามีจริงไม่ใช่นิยายปรัมปรา เพราะฉะนั้นคำสอนก็เป็นของจริง กำลังใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมตามพระองค์ เกิดเลย และนี่ก็เป็นที่มาแห่งบุญ จะมองว่าเป็นแค่หลักเสาหินแค่ท่อนเดียวจะวิเศษอะไร ถ้าใจ ถ้ามีใจงดงาม เข้าถึงความเป็นมาแล้วก็เสาหินต้นนี้เนี่ยปิดนรกเปิดสวรรค์ให้ได้เจ้าค่ะอย่าล้อเล่นไปนะ แค่เสาหินนี่แหละ แต่ว่า กำลังใจในการปฏิบัติธรรมเพราะได้มาพบเสาหินนี่แหละ มันมีคุณค่า อเนกอนันต์ควรแก่การที่ จะต้อง ระลึกถึงจะต้องช่วยกันดูแลรักษาเอาไว้อีกด้วย สถานที่ที่สองคือสถานที่ที่ตรัสรู้คือบริเวณ พระมหาโพธิ์เจดีย์ ที่พุทธคยา นี่ก็เป็นหลักฐาน ที่สร้างเอาไว้อย่างมั่นคง อีกแห่งหนึ่งของชาวพุทธ ถ้าไม่ได้ทำเอาไว้ใหญ่ขนาดนี้แข็งแรงขนาดนี้ ป่านนี้ก็ล้มหายจมดินไปนานแล้ว แล้วเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะถูก มองว่า เป็นนิยายปรัมปราไปอีก เพราะฉะนั้นดูนะ พระมหาโพธิเจดีย์สถานที่ตรัสรู้ที่ วัดมหาโพธิ์ พุทธคยา ถ้าดูเผินๆไม่ใช่ชาวพุทธ ก็กองหิน มาสลักมาเรียงกัน ก็ เป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าสำหรับชาวพุทธพอเห็นปุ๊บ นึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วกำลังอกกำลังใจที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมตามมา มีทันที ก็ ใหญ่ขนาดนี้เมื่อคำนึงถึงเทคโนโลยีในการสร้างในสมัยโบราณ ก็ต้องบอกว่า คงใช้เรี่ยวแรงกัน มากมายมหาศาลทีเดียว กว่าจะ ทำได้กันขนาดนี้เพราะนี่ เป็นการสร้างด้วยหินทั้งสิ้น ก็ ความทุ่มเทเหล่านี้ ผู้ที่ทุ่มเทสร้าง ก็ได้บุญกันเน็ตเน็ตกันไป ยังไม่พอใครได้มาถึงที่นี้เพราะได้ศึกษาธรรมะได้ศึกษาพุทธประวัติมาอย่างดี แม้เพียงก้อนหิน ก็สามารถปิดนรกเปิดสวรรค์ให้กับผู้ที่ไปถึงและบังเกิดความเลื่อมใสได้ ก็ ต้องขอบคุณบูรพาจารย์ในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ พระมหาโพธิเจดีย์นี้ ตามหลักฐานต่างๆก็ เข้าใจกันว่าเป็น พระเจ้าอโศกมหาราชได้ทำเอาไว้อีกเช่นกัน สถานที่แสดงปฐมเทศนาที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ก็เป็น สังเวชนียสถานอีกแห่งหนึ่ง ที่พระองค์ ทรง แสดงปฐมเทศนา คือ องค์พระเจดีย์ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า นี่ถ้าพระเจ้าอโศกไม่ได้ทุ่มเททำเอาไว้อย่างเต็มที่ ป่านนี้ เราก็คงจะไม่เห็นอะไรอีกเลย คงอยู่ใต้ดินไปแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่า อาคารต่างๆที่อยู่โดยรอบ ก็เหลือแต่กอง เป็นซากอิฐสลักหักพังเท่านั้นเอง แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม เป็นเพียงกองอิฐสลักหักพังนี้ แต่ว่าเบื้องหลังนั้นน่ะ เป็นความยิ่งใหญ่ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นความยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติในยุคนั้นว่า มนุษย์ในยุคนั้นนะ เมื่อ 2,600 ปีก่อนโน้นนะ ได้ ได้มีการบรรลุธรรมกันอย่างมากมายในบริเวณนี้หลังจากที่ พระปัญจวัคคีย์ได้บรรลุธรรมแล้ว คงมีคนอีกไม่น้อยเลยได้มาบรรลุธรรมในสถานที่นี้ เพราะซากปรักหักพังเหล่านี้ ได้เป็นหลักฐานได้เป็นพยาน แล้วก็ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการบูรณะธรรมให้ยิ่งขึ้นไป เนื่องจากพระเจดีย์องค์นี้ ยังเด่นสง่าอยู่ ก็ยังเป็นหลักชัยให้กับชาวโลก ให้เป็นหลักชัยของชาวพุทธ ที่จะมาตามระลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบังเกิดบุญกุศล อีกไม่น้อยต่อไปอีกนานแสนนานเหมือนกัน ถ้าว่าไปนะ อนุสรณ์สถานต่างๆของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ที่ทรงเรียกว่าสังเวชนียสถานนี้ ถึงแม้ว่า จะเป็นเพียง ซากอิฐซากปูนต่างๆซากหินต่างๆก็ตามที แต่ว่า ใครจะคิดมาก่อนแล้วว่า อิฐเหล่านี้ แม้แต่เพียงเศษอิฐ แม้แต่เพียงเศษอิฐ ก็มีคุณค่าในการยกใจคนได้ก็แล้วกัน นี่ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งคือ สถานที่ ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราคือ วิหารในสาลวโนทยานเมืองกุสินาราเจ้าค่ะ สี่แห่งนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ใคร ได้เป็นสักการะบูชา ได้ไปรำลึกถึงพระองค์ นี่เป็นที่มาของบุญใหญ่ ไปได้สักการะได้บูชา ในสถานที่สี่แห่งนี้ด้วยใจที่เลื่อมใสจริงๆจะได้บุญใหญ่เหมือนกับที่ กราบไหว้บูชาพระองค์เมื่อยังทรงพระชนอยู่ สิ่งเหล่านี้ เมื่อการเวลาผ่านไป ในประเทศต่างๆ เพื่อการที่ จะให้พระพุทธศาสนาแผ่ขยายให้กว้างไกลออกไปอีก การสร้างเจดีย์สร้างวัดก็เกิดขึ้น แล้วก็อยากจะฝากไว้กับที่ประชุมด้วย การสร้างวัดในสมัยก่อนโน้น อะไรที่ใช้เป็นหลัก ก็บอกว่าการสร้างวัดในยุคก่อนในยุคต้นของพระพุทธศาสนา จะสร้างเจดีย์เป็นหลัก เห็นซากเจดีย์ในสมัยโน้นเห็นเจดีย์เมื่อไหร่ก็รับทราบว่านั่นคือวัด ส่วนพวกเราผ่านมาเป็นพันๆปีแล้ว เห็นซากเจดีย์ก็รับรู้ไว้เถอะว่านั่นแหละคืออดีตวัดซึ่งเคยรุ่งเรืองมาก่อน เขามีหลักเกณฑ์หลักการในการสร้างวัดยังไงในสมัยโน้น ในช่วงที่ สมัยพระเจ้าอโศกมหาราช คือ ประมาณพ.ศ. 200-300 ปีมาแล้ว การสร้างเจดีย์แต่ละแห่ง ก็ล้วนบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ณที่นั้น แล้วก็ ประชาชนก็จะได้มากราบมาไหว้ รอบพระเจดีย์นั่นแหละที่สร้างกันเอาไว้ และบริเวณรอบพระเจดีย์นั่นแหละ ก็แล้วแต่ในภูมิประเทศ ของย่านนั้นว่า มีวัสดุอะไรในการก่อสร้าง กุฏิศาลาให้พระภิกษุ ได้อยู่ได้อาศัย ศาลาได้ให้พระภิกษุได้เทศนาสั่งสอนประชาชน การสร้างกุฏิศาลารอบๆบริเวณนั้นก็จะเกิดขึ้น แล้วก็ การอบรมสั่งสอนการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ก็เกิดขึ้นรอบเจดีย์นั้น เพราะฉะนั้นพระเจดีย์นั้นก็กลายเป็นแกนกลางของวัด ไปโดยปริยาย